สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกกระดิ่งนางฟ้านะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 75 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 25 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นี่ค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ สอดมาในรูที่1นะคะ อาออกค่ะ รวบเส้นที่3ขึ้นมา นี่ค่ะ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่3พับเฉียงลงมา เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ นะเราก็จะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ค่ะ เส้นถัดมานะคะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ เราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะ ดึงให้กระชับเข้ามานะคะ ดึงให้กระชับเข้ามาก่อนแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จับขึ้นมา1เส้นนะ เราจะนับนะคะ 1 2 3 4 5ค่ะ จับพาดข้าม5เส้นนะคะ มาแบบนี้ นี่นะ พาดข้าม5เส้นมาค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้าม5เส้นมานะ พาดข้าม5เส้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือ5เส้นสุดท้ายนี่นะ นี่นะคะ เราจะเอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมานะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมานะคะจับพาดมานะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่ค่ะ จับพาดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่4นะคะเส้นสุดท้ายนะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่5ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ดึงมาแบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะเราก็จะค่อยๆดึงไปนะ ค่อยๆดึงนะคะดึงไล่มานะทีละเส้นนะคะ ดึงไล่มาทีละเส้นแบบนี้ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ ใครจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้นะคะใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะนี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ สอดลอดไปเลยค่ะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมาแบบนี้เปิดออกก่อนนะคะเราจะเอาเส้นนี้นะพับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็บิดแบบนี้นะคะบิดคว่ำแบบนี้นะ นี่นะแล้วเราก็สอดเข้ามาในรูนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จับประคองนะคะใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ประคองเส้นนะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นถัดมาค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับลงมาค่ะ ลงมาแบบนี้นะบิดคว่ำแบบนี้นะคะ บิดคว่ำแบบนี้นะแล้วก็สอดลงไป นะคะใช้นิ้วชี้ประคองไว้นะนี่ค่ะ ให้กลีบมันจะได้ตั้งๆหน่อยนะคะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะบิดคว่ำมาแบบนี้ ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็ประคองกลีบไว้นิดนึง นี่ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะดึงลงมา เส้นสุดท้ายนะคะพับมาด้านหลังพับลงมาค่ะปิดคว่ำมาแบบนี้นะ สอดลงไปนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะจับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะแล้วก็บิดม้วนลงมานะ จับขึ้นด้านบนนะบิดม้วนลงมาแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบนนะนี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ปลายริบบิ้นเราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะต่อมานะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 25 เซนติเมตรนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราจะเอามาสอดนะคะ สอดเข้ามา นี่ค่ะ สอดเข้ามาแบบนี้เลย สอดไม่ขึ้นกดลงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็จะจับริบบิ้นมาด้านนี้ นะคะพับมาด้านนี้นะ พับลงมาค่ะบิดแบบนี้นะบิดแบบนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้มานะ แล้วก็มาสอดในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงลงมา นี่นะคะแบบนี้นะ พับมาด้านนี้ ข้ามหนึ่งเส้นค่ะบิดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงไป กดลงไว้ด้วยนะคะ กดปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พับมา บิดม้วนมาค่ะ แล้วก็สอดลงไป เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงไปในรูนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ ได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเราได้กลีบแบบนี้แล้ว เราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนะ ไม่งั้นสอดไม่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดลงมา แล้วก็สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงลงมา พับมานะ บิดลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ สอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ทุกเส้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ อันนี้นะคะมันอยู่ที่เราดึงนะ กลีบนี้นะคะ กับกลีบนี้ ถ้าเราดึงมากมันก็จะลงไปมากนะคะ ตรงนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกระดิ่งนางฟ้านะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ